แล้วก็แบบ หรูแล้วเราก็เที่ยวแต่ทองหล่อเอกมัยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็จะต้องเราซื้อบ้านเรามีบ้านแล้วเราก็ต้องเช่าคอนโดเราซื้อคอนโดอีกไม่ได้เช่าเอาเราไม่ได้ซื้อเราเช่าคอนโดอีกอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะไปหมดเลยรายได้เราก็น้อยแต่เราจะเหนื่อยกับสังคมที่เราอยู่ภาษีในสังคมที่เราอยู่อะไรเงี้ยขอบคุณมากครับพี่แว่นนี่แหละครับสวัสดีครับพี่แว่นนะครับประมาณนี้จนวันนึง เราก็ได้ไปหลงผิด นะครับ การที่เราจะเอาเงินตรงนี้ไปใช้อะไรแล้วเราก็แยกตัวออกจากสังคมที่สวยแบบนั้นนะเพราะเวลาเราไปอยู่ในสังคมแบบนั้นเราจะด้อยกว่าคนอื่นเขามากๆเพราะเราพยายามให้เหมือนให้ได้เท่าเขาเราเหนื่อยแต่รายได้เราน้อย รายได้หนูต่อเดือน ก็เกือบแสนอยู่นะพี่เป็นแสนก็มีนะบางเดือนได้ แต่ก็ยังไม่ได้เท่าเขาเพราะเขาได้เดือนนึงเป็นล้าน 5-6 แสนอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหมสวัสดีครับไอ้แสบสวัสดีครับพี่ไอ้แสบนะเว้ยขอบคุณมากครับพี่สวัสดีครับนั่นแหละครับมันก็เลย เหนื่อยมันเหนื่อยจริงนะมันเหนื่อยจริงแล้วเราก็วันนึงเราได้ ไปใช้ของที่ไม่ดีเนี่ยแล้วมีโอกาสได้ลองเฮ้ย มันแจ๋วว่าความรู้สึกเรานะ แจ๋วมันแล้วเราก็ปลีกตัวออกมาจากสังคมแล้วเราก็ได้อยู่ในสังคมที่เราไม่เคยเจออีกแบบนึงเป็นสังคมไม่ดีอะแต่สังคมเนี้ยข้อเสียของมันก็คือมีแต่คนเอาเปรียบ มีแต่คนที่อยู่นี่กว่าเราอยู่มีน้อยกว่าเราเราเป็นผู้ให้เขามากกว่าเราก็เลยรู้สึกดีตรงที่เราไม่ต้องไปเหนื่อยเหมือนกับแต่ก่อนเมื่อก่อนเราคือเราอยู่จุดนี้เราอยู่จุดนี้เราอยู่จุดสอง นะครับแต่พอวันหนึ่งเราได้มาอยู่จุดหนึ่งแล้วคนอื่นอยู่จุดสอง มันทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่เหนื่อยรู้สึกเหมือนเราเป็นผู้ให้เหมือนเราเป็นคนที่เราเคยอยู่ในสังคมแบบนั้นแล้วแต่ว่าเรา อยู่เหนือคนอื่นอะ โอ้พี่อะไรเงี้ยพี่สุดใจหนูน้ำพี่หนูยังไม่เสร็จเลยพี่หนูรอน่าจะอาทิตย์หน้านะครับพี่อาทิตย์หน้ารอนะพี่นะ นะครับมันผ่านมาแล้วครับพี่ขอบคุณมากครับสำหรับพี่เฮงพี่ เฮงสวยรวยปังนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ พี่สุดใจรอหน่อยนะอาทิตย์หน้านะตอนนี้วันนี้น้ำกระปุกเปล่าหนูเพิ่งสั่งมาจากโรงงานที่นครปฐมนะฮะเพิ่งมาส่งวันนี้เองรอนะพี่นะขอโทษนะ หนูอยากขายมากๆเลยมีรสอะไรบ้างอยากชิมมีน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาร้าแล้วก็น้ำพริกเผากุ้งนะคะ4รสชาตินะครับพี่ เร็วๆนี้อาทิตย์หน้าจะกลับมาแล้วกระปุกละ59 บาทเท่านั้นเองพี่ นะคะช่วยหนูอุดหนุนหน่อยเดี๋ยวหนูจะกำลังจะกลับมาละนะครับสำหรับน้ำพริก นี่แหละครับนะครับขอบคุณมากพี่สัญญากับหนูแล้วนะว่าพี่จะช่วยหนูซื้ออ่ะ พี่ใจโกสวัสดีค่ะสวัสดีครับครับ แบบขอบคุณมากเลยอ่ะพี่ขอบคุณนะครับพี่อังกรนี่แหละที่ทำให้หนูได้กลับมาทำมาขายน้ำพริกอีกรอบหนึ่งที่แรกหนูกะจะเปลี่ยนไปขายอย่างอื่นเพราะหนูกลัวว่าพวกพี่ๆเนี่ยนะครับจะเบื่อน้ำพริกกันแล้ว แล้วพี่บอกพี่ดิวเหรอเดี๋ยวพี่แมนเดี๋ยวหนูก็จะออกไปหาดิวอีกแป๊บนึงแต่หนูว่าถ้าหนูออกไปตอนนี้รถมันติดหนูก็เลยเปลี่ยนก่อนเนี่ยหนูแต่งตัวรอกะจะไปนั่นแล้ว ได้ครับขอบคุณมากครับและพี่อังกอร์แล้วพี่อังกอร์บอกพี่อังกอร์จะสั่งหนูใช่ไหมจำนวนเยอะหนูก็ กูกลับมาขายน้ำพริกดีกว่าเลยบอกอีดิวกลับมาขายเนี่ยเพราะว่าหนูว่าที่แรกหนูจะกลับไปที่แรกหนูว่าจะหยุดขายน้ำพริกแล้วหนูก็เพราะว่าหลังๆมามันเริ่มอืด แล้วหนูก็เลยจะเปลี่ยนไปขายอย่างอื่นหนูก็เลยมีโปรเจกต์ว่าหนูจะไปทำน้ำหอมแล้วคราวนี้พอพี่อังกอร์มาสั่งแล้วปรากฏว่ากระปุกมันหมดกระปุกมันไม่พอจากจำนวนที่พี่อังกอร์เขาจะสั่ง แล้วก็พี่คุณลุงสวัสดีครับคุณลุงแม่ทิพย์นะครับสวัสดีครับ ดิวขายของอยู่ที่บ้านมันเดี๋ยวหนูจะไปหามันที่บ้านเพราะวันนี้มันขาย ยำแหนมนะครับแล้วก็เลย ไหนๆก็สั่งก็เลยบอกอีดิวกูว่าต้องลงทุนใหม่กันหมดแล้วเพราะว่า เราต้องสั่งกระปุกเพราะกระปุกมากระปุกหมดเพราะเราก็สั่งกระปุกที่เราต้องสั่งเยอะมากจำนวนปริมาณ500-600กระปุกเราก็เอามาก็เอามาสวัสดีครับพี่ติ๊กนะครับ ได้เลยพี่แหม่มพี่แหม่มพี่แหม่มขอบคุณมากเลยจุ๊บๆขอบคุณนะครับ ให้ดอกไม้ไว้ก่อนดีมากเลยอะ ตีตาจองไว้ก่อน1ดอกนะฮะพี่แหม่มบอกนะขอบคุณมากครับพี่แหม่มนภัสสรนะครับพี่แหม่มพี่แหม่มไปเติมตังมาเยอะๆเลยนะแล้วก็มาให้หนูเลยนะพี่แหม่ม พี่แหม่มนภัสสรนะครับขอบคุณมากเลยนะครับพี่แหม่ม พี่แหม่มกับหนูนี่ก็เคยคุยเรื่องอะไรกันแบบเยอะแยะไม่หมดเลยเคยอัปเดตกันนะครับพี่แหม่มผ่านพ้นไปได้ด้วยดีแล้วพี่แหม่มเนาะ หรือเปล่า อ่ะเล่าต่อนะครับพี่ต้นวันหนึ่งเนี่ยหนูว่าสวัสดีครับคนทางนั้นสวัสดีครับคิดถึงจังเลยไปไหนกันมาพี่อังกอร์ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากครับเอายังเหรอ เนี่ยเราเองไม่เอาตัวไปออกไปจากตรงนั้นไม่เอาไม่พูดเลยดีกว่าเดี๋ยวลามปามเป็นเรื่องอื่น ขอบคุณครับสำหรับของขวัญครับสวัสดีครับมีหมูจ๋าขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับโอ้สำหรับของขวัญหนูยังไม่มีใคร PK เลยว่ะ พี่ชอบให้หนูอ่ะคุยแบบนี้ดีกว่าที่หนูไป PK ใช่ไหม แต่หนูอ่ะที่หนู PK เพราะหนูอยากได้ของขวัญไงมันเป็นรายได้หนูเพราะช่วงนี้หนูไม่ได้ขายของหนูก็ตรงๆอย่างนี้แหละนะฮะอ้าวเล่าต่อนะคะพี่ชีวิตหนู จนหนูอ่ะรู้สึกดีมากแล้วแต่ว่าหนูก็จะเจอแต่คนที่เอาเปรียบหนูไว้ที่ในสังคมแม่รู้สึกโมโหแทนพี่ที่เวลาใครว่าพี่ แม้มาเป็นน้องกูตอนไหนเนี่ย มีผู้ชายแอด
เฮ้ย สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับเลโก้เหรอครับผม
ใช่ครับ
สวัสดี
ผมกดไปมั่วนะ
มันเป็นแบบสุ่มมันเป็นแบบสุ่มเว้ยหนูไอ้น้องกดมาแบบสุ่มมาดิ
อ๋อไม่รู้เหมือนกันพี่
อ้าวสักรอบไหม
ยังไงพี่
PK ไง PK เป็นเปล่า
โอเคครับ ที่แข่งส่งของขวัญนะพี่
นั่นแหละส่งมาเอามาไอ้น้อง
แล้วมัน
พี่ครับพี่ครับทุกคนแปะซ่าขออนุญาตPK
แข่ง ขันเหรอ
กับน้องเลโก้นะครับน้องเขา add มาพี่กำลังหาคนพอดีเลย เพราะว่าเพื่อนพี่มันยังไม่ไลฟ์กันเลยนะครับเลโก้ครับพี่ชื่อแปะซะนะครับ
โอเคครับ
เลโก้อยู่แถวไหนครับ
อยู่ลำปางครับ
ลำปางร้อนไหม
ร้อนมากครับ ฟิล์มมาพูดจะทำพี่
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนพี่ครับแป๊ะขออนุญาต PK รอบหนึ่งนะเดี๋ยวหนูจะเล่าชีวิตหนูต่อนะ
พี่ละแมงผมไม่มีคนส่งของขวัญให้เลยอ่ะ
อ้าว
ยิงหัวนะ
ของเราคนดูเท่าไหร่
4-5 คนเนี่ย
ประมาณเดือนพอๆกันพี่ก็คนดู 4-5 คน
4-5 คนเลยพี่เป็นร้อย400อ่ะ
ขอบคุณมากครับผมสำหรับของขวัญพี่ครับขอบคุณนะครับสำหรับการสนับสนุนนะครับเดี๋ยวหนูจะเล่าชีวิตหนูต่อนะพี่ มันจะมีอะไรเยอะอยากขอคุยขอแอลเด็กแป๊บนึงนะครับ น้ำยังไม่อาบเลยครับผมผ้าคนหนูคล้องคออย่างขนาดนี้
เรา บดไล่ล้อดิ เยี่ยมมากโดนัทส่งมาอีก
กับอู้หัวแล้วมึง
เพื่อ
ลำปางมีอะไรอร่อยมั่งลำปาง นอกจากเลโก้แล้วมีอะไรอร่อยกว่าเลโก้อีก
โรตีครับโรตี
ไอ้โรตีมึงมานี่หน่อยโรตีมานี่ก่อนบางมาดูหน่อยบางเป็นบางเหรอหรือว่าหรือชื่อโรตี
ใช่ไอ้บังครับเป็นไอ้บัง
บางเหรอบางขอดูโรตีหน่อยบางขอดูโรตีหน่อย บางขอดูโรตีหน่อยเร็วๆ
พี่ลำปางอร่อยทุกจานนะครับ
ใช่เหรอ
ใช่ครับผม
โอ้ขายของอีกแล้วมึงโอท็อปปะเนี่ย พี่ครับขอบคุณนะครับพี่อังกอร์ขอบคุณนะครับพี่สองขอบคุณนะครับตอนนี้ของผมขอของขวัญอีกหนึ่งคนอีกหนึ่งคนโอ้ย
โดนัทส่งมาอีกดิโดนัท
ใช่ปะวะ อีกหนึ่งคนจ้าพี่หนูขออีกหนึ่งคนได้ไหม เริ่มบรรลุเป้าหมายแล้วขอบคุณมากครับพี่ใจโกะขอบคุณนะครับบรรลุเป้าหมายแล้วจ้าตอนนี้ของขวัญคูณสองกำลังจะเริ่มในอีกไม่ช้านับ5 4 3
เฮ้ยหนาวห้อนเนี่ย
ถามทุกคนนี้ กูติดใจโรตีคนเดียวเนี่ยไอโรตีมานี่นี่โรตีตัวขายโรตีเป็นตัวขายนะเว้ยจำไว้เลโก้หนูต้องจำไว้นะลูกอ๋อพี่ครับขอบคุณมากพี่เอย่าขอบคุณนะตอนนี้ของขวัญคูณสองเด้อ โรตีต้องจำไว้นะเวลาไอเลโก้อ่ะมันขึ้นไลฟ์หนูต้องมาเพราะหนูเป็นตัวขาย ขายขี้หน้า
โอ้ผม
นี่ จริงๆแล้วเขาสองคนอาจจะไม่ได้เป็นเพื่อนกันนะครับเขาอาจจะเป็นแฟนกันก็ได้
ไม่ใช่ครับเพื่อนกันนะพี่
ใช่เหรอขอบคุณนะครับพี่สำหรับของขวัญนะครับพี่โอ้ของขวัญคูณสองจะหมดใน2 1หมดแล้วนะครับตอนนี้คูณสองหมดแล้ว
ไม่มีคนส่งให้ผมเลยเนี่ยมี40 คนเองอ่ะ
เหนถ้าเป็นพูดไป มึงเปิดไฟ ต้องอย่างนี้ เรามีอะไรที่เราอยากจะขายของในตัวเราไหมว่าเรามีดีอะไรบ้างเราขายของห้องพี่มีแต่ผู้หญิงนะครับผมห้องพี่มีแต่ผู้หญิงเพราะว่าเขาบ้าผู้ชายห้องบ้านเนี้ย
ผมเล่นฟุตบอลเก่งนะพี่
ฟุตบอลเก่งเหรอแล้วดอกเก่งไหม
อะไรนะพี่
ดอกบอลเก่งไหม
ดอกไม่เป็นหรอกครับแต่เล่นเก่ง
นี่ราคากูอีกแล้ว เราเรียนที่ไหนครับตอนนี้หนูเรียนที่ไหน
ไม่ได้เรียนแล้วครับ
อ๋อขอโทษครับขอโทษที่ทำงานแล้วเหรอ
มานั่งเล่นบ้านเฉยๆครับ
กูหมายถึงว่าสถานะมึงตอนนี้มึงเรียนอยู่ที่ไหน
ไม่ได้เรียนครับไม่ได้เรียน
ไม่ได้เรียนทำงานแล้วใช่ไหม
ไม่ได้ทำครับ
มาเดี๋ยวพี่เลี้ยงเองมา
เดี๋ยวจะกลับไปเรียนอยู่พี่ปีหน้าจะกลับ
ไม่เป็นไรไม่ต้องเรียนไม่ต้องทำงานนอนเฉยๆเดี๋ยวพี่เลี้ยงเองไป คุณวาสนาสวัสดีครับพี่วาสนาขอบคุณมากครับพี่เหลืออีก1 นาทีนะจ๊ะพี่ผมหน้ามืดอยู่ตั้งนานใช่พี่ไอย่าพี่คนก็บอกว่าทำไมเธอปล่อยหน้ามืดตั้งนาน
อันนี้คือรอเวลามันหมดเลยพี่
เดาได้จากหน้า ก็รอมันนับถอยหลังไปเรื่อยๆแล้วคนก็ยังสอนพี่ใจโกขอบคุณนะครับ ก็รอให้เขาตอนนี้เหลืออีก50 วินาทีสุดท้ายนะคะก็ประมาณนี้
พี่ให้คนดูพี่มาส่งให้ผมหน่อยดิผมจะได้ชนะเนี่ย
มึงก็คุยกับเขาเองสิ บ้าหรือเปล่ากูจะไปบอกทำไมมันเป็นผลประโยชน์ของกูกูจะไปบอกก็ทำไมอ่ะ มันอยู่ที่ตัวหนูลูกหนูพูดเอง เสื้อเขียวชื่ออะไรครับ
ชื่อชัดครับ
ชักใครชื่อชัก
ครับ
หนูชื่อชักเหรอ
ชื่ออาชิ
อาชีอาชี อาชีสวัสดีครับ ทุกคนครับเหลืออีก20 วินาทีสุดท้ายแล้วนะครับผมจะ อยู่ด้วยกันกี่คนในบ้าน
อยู่กัน6 คนครับ5คน 6 คน6
โอ้โห
คนครับ
ตะกี้จะบอกเลยอ๋อเหรอตะกี้ยังบอกไม่เลี้ยงใครจะไปเลี้ยงมันไหว6 คนมันอยู่ในบ้านอ่ะ6 คนในบ้านใครหล่อสุด
น่าจะผมนะพี่
นี่
โอ้โหหมดเวลาแล้วเนี่ย
หมดเวลาแล้วนะครับผมรอบนี้ไปชนะขอบคุณทุกคนทุกคนนะครับที่ให้การสนับสนุนแปซะ เราจะฟอกันแล้วหนูไลฟ์บ่อยไหม
ไม่บ่อยครับนานๆหลายที
อ๋อถ้าไลฟ์ไม่บ่อยก็ไม่ฟอแล้ว เพราะว่าพี่ไลฟ์ทุกวันพี่ไลฟ์ทุกวันวันนี้พี่มาเร็วหน่อยเพราะเดี๋ยวพี่เอสวัสดีครับพี่เอ นี่มึงอ้อนพี่เอพี่เอตัวนี่เจ้าแม่แบบสายเปย์ชื่อพี่เอพี่เอเจเอเจเอมึงพูดดิออนออนออน ออนเจเอ
เจ๊ขอของขวัญหน่อยครับ
นี่ เจเอเจเอนี่เขาแบบตัวแม่สายเปย์เขาชอบเลี้ยงเด็ก พี่ว่าพี่เลี้ยงแล้วนะเจเอเลี้ยงหนักกว่านี้จริงๆ อย่ายิ้มหวานแบบนี้อย่าแถวบ้านพี่ก็ไม่ให้ยิ้มแบบนี้นะรู้เปล่าถ้ายิ้มแบบนี้เสร็จทุกราย
โอ้โห ไม่ใช่แล้วพี่
พักค่ะนะคะเย่เย่ไปซาชนะเป็นแล้วใช่รู้ว่าค่ะรอบนี้กูชนะเอ้ย <laughs> กูชอบมากเลย โอเคเอาไว้เดี๋ยวเราคุยกันใหม่นะครับผมเลโก้ bye bye นะครับโรตีโรตีบอกขอดูหน้าโรตีโรตีพี่จะไปแล้วนะโรตี
แบบ พี่
ไม่ใช่โรตีโรตี โรตีพี่ไปแล้วนะโรตี
ครับผมครับ
มึงทำอะไรระวังตำรวจก็ถามหามึงอยู่นะระวังนะทำอะไรอ่ะระวังนะกูแจ้งตำรวจจับนะ bye bye ครับโรตีสวัสดีครับเลโก้สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับอ่ะเรียบร้อยแล้วนะฮะ เรียบร้อยแอลเด็กนะฮะเสร็จไปหนึ่งคนนะฮะสำหรับเด็กผู้ชายหนึ่งคนเขา add มาหาฉันนะฮะฉันมิได้มีการไปเสี่ยมหรือไปหาหรืออะไรใดทั้งสิ้นผู้ชายเขา add มาหาฉันเขาบอกว่าเขากดมั่วแล้วมาเจอกู ใช่เจอผู้ชายแล้วคันตลอดเจ้ ธรรมดาอยู่แล้วพี่คือหนูอ่ะ เข้าใจไหม ไม่มีใครเข้าใจกูเลยเหรอว่าเวลาเจอผู้ชายแล้วเป็นยังไง มันกระปี้กระเป๋าเวลาเจอเด็กอายุแบบเนี้ยเท่านี้อย่างเงี้ยรุ่นนี้มันก็รู้สึกแบบ มันก็ได้อยู่นะอะไรอย่างเงี้ย